เขาว่ากันว่าภาคเหนือนั้นสวยทุกที่เที่ยวได้ทุกเวลาและมีความสุขทุกครั้งเมื่อได้มา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอชวนคนไทย ขับรถขึ้นเขาเที่ยวแม่ฮ่องสอน Move On เป็นวงกลมกับเส้นทางผู้พิชิต สี่พันแปดสิบแปด โค้ง เริ่มต้นด้วยการพิชิต หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้ง บนเส้นทางเชียงใหม่ ฮอด แม่เสรียง แม่ฮ่องสอน เพื่อมากราบสักการะองค์พระธาตุทั้งสี่จอม กันที่อำเภอแม่เสรียง แล้วไปฟังเสียงธรรมชาติท่ามกลางบรรยากาศบนยอดเขากันที่นาขั้นบันได พร้อมยังจะได้ดื่มด่ำกับความละมุนและความหอมกรุ่นในรสชาติกาแฟไทย เอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำแบบใครในอำเภอแม่ลาน้อย เดินทางกันต่อเพื่อไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองแม่ฮ่องสอน ที่พระธาตุดอยกองมู แล้วมุ่งหน้าสู่ดินแดนสุดโรแมนติก แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตกับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ที่ใครต่อใครกล่าวขานในความงามของปางอุ๋ง เที่ยวให้จุใจกันต่อกับการไปลิ้มรสชาติความหอมหวานของใบชาไทย เคล้าคลอไปกับกลิ่นไอของชุมชนจีนยูนานกันที่บ้านรักไทย ปิดทริปก่อนเดินทางไปพิชิต สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ โค้ง เส้นทางแม่ฮ่องสอน ปาย เชียงใหม่ ด้วยการมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวลาหู กันที่บ้านจาโบ ชุมชนเล็กๆ ที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และโอบล้อมไปด้วยขุนเขา มาขับรถแอวแม่ฮ่องสอน Move On เป็นวงกลมกันดู แล้วคุณจะรู้ว่าแม่ฮ่องสอนน่าเที่ยวแต่แต่เจ้า